Monster kill.
ครับผมก็สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่องบ่าวนอชอนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตกปลาอีกคือเก่านะครับ นะเป็นหมายห้วยโพงนะครับ ตำบลสมพรอำเภอเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ ก็เป็นไม้เก่านะครับ ที่ผมเคยเล่นประมาณ EP ที่6นะครับกับห่างประมาณ เดือนหนึ่งเลยนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ ของไม้นี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพไม้กันครับผม นี่ครับ ก็เป็นไม้ ที่ผมเคยเล่นนะครับประมาณ EP ที่6นะครับ ส่วนข้างหน้าบุนะครับเนาะพูนผู้ครับเห็นบ่ครับ เป็นไม้กอไผ่นะครับ ที่ผมเคยเล่นนะครับยางมาประมาณ100 เมตรนะครับมาถึงไม้นี้ไม้นี้ก็เคยมีนาหน้ามาเล่นคือกันนะครับเนาะเพิ่นมาเล่นหน้าดิน นะครับนี่ เดี๋ยวก็โดนเลยล่ะครับเขาเจ้าก็บ่ได้มาอีกคือเก่า ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับปลาที่เขาบ่เขานะครับมื้อนี้ ก็อย่าลืม นะครับส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้นำเด้อครับเด้อ ปลาเขาไปตกปลากันครับ มันสวยแล้ว ตอนนี้ก็3 โมงเช้าแล้วนะครับ เบิ่งมื้อนี้ที่มีผลงานให้นาหน้าเฮาได้เบิ่งบ่นะครับเนาะ สำหรับคันมื้อนี้นะครับเด็ด3.6นะครับ แล้วก็สายเมน3.0นะครับ แล้วก็สายหน้าก็3คือกันนะครับตะขอก็ใส่ 0.8นะครับของเบ็ดเรื่องแสงนะครับส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อของผมเองนะครับ นี่ครับ เหยื่อ กากซาโทนะครับ มามักนะครับเป็นเหยื่อที่ผมเฮ็ดเองนะครับใส่ถุงไม้ละครับ ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ยังเงียบอยู่ครับ <laughs> ทุ่นมันขยับอยู่ ปลากะบ่อนดีดีครับ แต่ว่ามันคือบ่มากินเหยื่อ <laughs> เอาลุ้นตัวต่อไปครับผม ขึ้นอีกแล้วครับ ปลาอีหยัง เวลามันขึ้นมันมีฟองนะครับพี่น้อง มีฟองอากาศนำ เก็บไว้เด้อครับ <laughs> ไม้นี่ เงียบนะครับ ผ่านมาเป็นชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็สิไปไม้พุ้นละครับ กอไผ่พุ้นครับ ลองไปเบิ่ง สิจบอยู่ไม้นั่นแหละครับผม ได้บ่ได้ก็สิอยู่ไม้นั่นแหละครับ ไปครับ ไปกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงไม้กอไผ่แล้วนะครับ ไม้ที่เราเคยลงใน EP ก่อนๆ นะครับ ก็มาลงสองคันครับตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงเลยนะครับ 36 กับ 45 นะครับ อ่ะ ลุ้นกันไปดนๆ ครับผม ก็สิจบอยู่หม่องนี้แหละครับ เข้าบ่เข้าก็สิอยู่หม่องนี้แหละครับ <laughs> บ่ไปไสแล้วจนเลิกพุ้นละครับ อ่ะ ลองลุ้นกันไปครับผม ครับผม ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วครับเนาะหลังจากเราย้ายไม้มาจากอีกไม้หนึ่งนะครับ มาลงอีกไม้กอไผ่นะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเนาะได้เวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วครับ บ่ได้ยักตัวนะครับพี่น้องบ่ได้แม้กระทั่งวัดนะครับ ทุนบ่ติ้งเลยครับตั้งแต่เช้ามานะครับ ก็ได้เลยนะครับนี่ เครื่องกระสังนะครับ เป็นขยะนะครับก็ฝากหน้าๆนะครับ ที่ เป็นมาตกปลานะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ธรรมชาติสร้างเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องรักษาให้ดีนะครับ จะไปรีไซเคิลนะครับเอาไปขายแล้วก็ไป ถิ่มถังขยะนะครับซุ่มเป็นพลาสติกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮ้ว ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะโอกาสหน้าฟ้ามายังพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหน่อยนี้นะครับเนาะ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ